โอเคกลับมาแล้วนะครับหลังจากตัดไปตอนนั้นกี่โมงก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ ก็กระตุกเหมือนเดิมอ่ะมันทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะโอเค ตัดไม้นะฮะตัดอ่ะ แบบนี้เขาจะให้เราทำก็คือหา1ปลาย่าง2ขนมปัง3 TNT รถไฟ รางรถไฟไฟฟ้า แล้วก็4เนี่ยเอาใหม่ 1นี่เขาจะให้เราหาปลาย่างนะฮะสำหรับแมปนี้2เขาจะให้เราหาขนมปังแล้วก็หา TNT แล้วก็หา รางรถไฟไฟฟ้า แล้วก็หาภาพวาดหาหินเรืองแสงหา แผนที่เปล่านะฮะ หากระถาง นะครับ ขั้นแรกนะฮะเรา การที่เราจะได้แต่ละอันนี้ เราก็ต้องมีนี่เลยครับ ไม้ ไม้นี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะถามว่าเอาทำไมผมถึงรู้ นะผมแอบขึ้นไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเราตัดไม้แล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ใช้ได้อยู่เนี่ย โอเค ผมก็จะสอนอยู่สำหรับใครที่เล่น Minecraft ไม่เป็นนะ ใครที่เล่นไม่เป็นเดี๋ยวผมก็จะสอน นะครับ อย่างเช่นเพื่อนเล่น Minecraft แล้วเขาชวนเราเราเล่นไม่เป็นนี่เราอายนะ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคตัดไม้แต่ยังไม่ได้สอนในแบบนี้ครับขอสอน อีกอันหนึ่งนะ โอเค ไม่แบบนี้ผมจะไม่ทำบ้านนะฮะกะไม่ทำบ้านก็คือเอาชีวิตรอดแบบ อยู่ไป วันๆนะฮะ รับรองครับในแมป ไม่ใช่แมปดิ โลกเนี้ย อาจจะมี 2-3 part นะครับ โอเค ชีดีอยู่ ขุดไปเลยครับรับรองครับแมปนี้เอ๊ะโลกนี้เราไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องขุดเหมืองแบบจนหาแบบเพชรเจอไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ เราแค่ต้องการไอ้พวกนี้แล้วเราก็จบแมปแค่นี้แหละครับ จะมืดแล้ว แป๊บเดียว โอ้ย รีบนะต้องรีบ อาจจะมีโกงมีเกียนหน่อยนะครับ นะฮะ แต่ผมว่าต้องหาเลสโตนอะ ไหนวะ โอเค ขอครับกล่องก่อน กล่อง ครับ อย่างนี้ ไม่ต้องจำฮะ ตรงนี้ไม่ต้องจำ เดี๋ยวผมจะสอนอีกที ของพวกนี้เก็บไป ยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาเราค่อยหา อาจจะมีกระตุกหน่อยนะ เดี๋ยวรอหายกระตุกก่อน บอกแล้วมันกระตุก เดี๋ยวรอ ถ้าเกมพวกเกมใหญ่ๆอ่ะ อย่างเช่น Assassin หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะรอคอมใหม่ เป็นโน้ตบุ๊กใหม่รุ่นมือสองนะครับ ไม่พอ ไม่พอ นะครับ เป็นรุ่นมือสอง 6,000 นะ ถามว่าทำไมไม่ซื้อมือแรกยังเงินไม่พอฮะ ตอนแรก แฟนจะซื้อให้นะ ก็บอกว่า โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย หรือว่ากูขอลองวะ <laughs> นะ ผมพาไปดูข้างในก่อน อุ้ย ลืมกบ โทษ <laughs> ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย ผมก็เลยต้องตบเอา ตบเอา โอเค ขึ้นมาปั๊บ เราก็จะเจอกับกล่อง นี่เราก็เปิดดู ว่ามีเหี้ยอะไรบ้าง อ้าว อีชิบหาย เอาใหม่ เอาใหม่ ไปใหม่ ไปหมดแล้วของกู ดีเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เปล่า ขอโทษนะแป๊บนึงขอตัดก่อน โอเคกลับมาละ นะครับเราก็จะเจอกล่องอันนี้ แล้วก็เปิดอ่านนะฮะ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็อ่านไป Welcome to the survival อะไรก็อ่านไม่ออกนะฮะอ่านได้แค่นี้ นี่ฮะเป็นของที่เขาให้หาทั้งหมดนะครับ นี่ กูหลักนะฮะผมไม่รักมึงอะไรประมาณนี้ ช่างแม่ง มันก็จะที่เป็นที่ใส่ของ นะครับ โอเค นะครับ เอาจริงๆนะ แบบเนี้ยผมว่าคนอื่นอ่านปั๊บป่านนี้ผมประมาณป่านเนี้ยเสร็จแล้วล่ะ แต่เอ้าอีเหี้ย แต่ผมยังไม่เสร็จเลย ตั้งนานแล้วเนี่ย ขออนุญาตครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา นะ โอ้ย นะแมงวีแมงวีแมงวีปะวะแมงวัน ใครรำคาญขออภัยด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บปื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 บ นะฮะ หินเนี่ยต่อยไม่ได้นะฮะ นี่คุณจะเห็น นี่โอ้ยไม่ได้ทำมานะ มันผมยังงงเลยอะไรเนี่ย ก็จะจัดก่อนนะครับ บอกแล้วผมมาสำรวจอะไรก่อนมันก็จะดีอย่างนี้แหละครับ สำหรับใครที่เล่นแมปนี้อยู่นะฮะแล้วจะ พอมาถึงด่านนี้พอดีปั๊บ คุณก็จะมีไอ้พวกนี้ฮะคุณก็ลองขึ้นมาก็ได้ถ้าไม่เชื่อผมว่า ผมเสกอ่ะ คุณขึ้นมาดูได้เลย อุ้ย คำถามจะลงไปยังไง นี่แหละคำถาม ขุดไปได้เลย โอ้ยเจ็บ ถามว่าอ้าวคนอื่นรับรองครับไม่เอาอะไรอย่างนี้แน่นอน ก็คือถ้า จะเร่งให้มันจบเร็วๆนะฮะแบบนี้จะได้ไปอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ว่า ซ้ำๆเดิมๆเดี๋ยวคนเขาจะเบื่อกัน นะ มีอะไรถามเกี่ยวกับแบบนี้ ก็ ใส่ไว้ใต้ พิมพ์เราใส่ไว้ใต้ description ได้นะครับ โอเคแม่งจะมืดอีกแล้ว โอเค อันแรกฮะมืดมืดอะไรมืดหรือไม่มืดผมไม่สนนะครับ ผมจะสนแค่ว่า setting ตกไหม ถามแค่นี้ setting ตกไหม ตกไม่ตกนี่กูไม่มีเหี้ยอะไรแดกเลยนะเนี่ย ไม่ตกนี่มีเสกนะครับเยเค ตกเลยวะ นะจุดๆไหนนี่แคบ ปลูกไป นี่คือ setting นี่อ่ะก็ setting คนคิดว่าเป็นอะไร อะไรครับ Windows Error โอเค ขอตัดก่อน